ผู้มีเกียรติที่รักครับ ตอนนี้ถึงเวลาสำคัญอันยิ่ง เพราะเป็นการ เขาเรียกว่า ประกาศอาศิรวาทหรือประกาศเทวดาให้กับเทพยดาที่เราอัญเชิญมาทุกชั้นฟ้า ได้รับรู้ว่าวันนี้ พวกเรามาชุมนุมสโมสรกันตรงนี้เพื่ออะไร นะครับ สิ่งที่เราจะกระทำ นะครับ และกระทำแล้วนั้น เป็นบุญญาราศีอันประเสริฐอย่างไรบ้างนะครับ ขอทุกคนตั้งจิตฟังประกาศเทวดาครับ
อาศิรวาท ประกาศเทวดา เนื่องในพิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมเสาหลักคำพระพุทธไตรโลกนาถศาสดา และพิธีพุทธาภิเษก ล็อกเก็ตรุ่นแรกวัตถุมงคล รุ่น หลวงปู่พาสร้างบารมีณวัดป่าหนองแซงอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกวิสาขบูชาบรมีฤกษ์มหามงคลสมัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โอมนะโมนอบน้อมพุทธองค์ โอมอรหันตเจ้าทรงเลิศแล้ว โอมอุตตมธรรมทรงยืนมั่น โอมมหาสงแพรวเขตเนื้อนาบุญณการอันจำรูน จรัสดิถีเพน เดือนหกวิสาขบุรีระมีสมัย พุทธศาสนิกชนล้วนปรีเปรมกมลบังเกิดกุศลในดวงจิต รำลึกถึงวันอันสำคัญแห่งพระผู้วิจิตรมาร ที่ได้ทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในทุกรา นั่นเปรียบเสมือนเป็นวันที่พระพุทธศาสนาสุดประเสริฐได้กำเนิดขึ้นในแดน ทั้งสาม โลกธาตุ ด้วยเหตุนี้จึงถือเป็นมหาสุภฤกษ์มงคลหมาย ในการกระทำความดีและสร้างบารมี เพื่อก้าวสู่ความพ้นทุกข์ ตามรอยบาทพระบรมศาสดาเป็นที่ยิ่ง อันหนึ่งเราข้าพระพุทธเจ้า จึงมินิ่งนอนใจ ในการเตือนตนให้รำลึกนอบน้อมประนมกร ขอพรพระรัตนตรัยและขอพระราชทานวโรกาสอัญเชิญพระสุริไกรลาภทรงเสวต อุสภอาจจากปรมาตมัน และพระสีกร ผู้ทรงพุทธาเป็นพาหนะวิถี ทั้งพระพรหมภูมิผู้รังสฤษโลกคันไลหงสา และเหล่าเทพพยดาพระผู้ทรงมเหสักสิงสถิตในทุกภูมิสถาน ไพรทุกสาอากาศและทิพยวิมานมาศสวรรค์นับตั้งแต่ชั้นชกามาพจร ถึงแดนสุทธาวาสและพระสัตติเทวีมหาฤาษีเทพนิกรยักขคนทันและเหล่านาคราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เทพารักษ์พลักเมืองพระการชัยศรีพระสยามเทวาธิราชผู้มีอำนาจบริรักษ์ประเทศเหล่าบุรพกษัตราธิราช ผู้ครอบครองอาณาเขต ปกปักรักษานับตั้งแต่วงพระรวงเจ้าสู่อยุธยาธานีกรุงธนบุรีถึงราชจักรีวงศ์มหาศาล ในการนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอเชิญทุกพระองค์เงียโสตสดับรับฟังเหล่าข้าพระพุทธเจ้าที่พร้อมพระชุมนุมสโมสรกัน โดยจิตตั้งมั่นในบวรพุทธศาสนามีกุศลจิตแรงกล้า รังสฤษพระมหาพุทธปฏิมากร ทั้งพระวิหารศาลาใหญ่ประดิษฐานไว้ให้เป็นที่กราบไหว้สักการะเป็นโรงทานธรรม นำพาพุทธบริษัททั้งปวง ให้มีดวงจิตมั่นไว้ในพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ เพื่อพิชิตกิเลสตัณหามารมุ่งตรงสู่แดนนิรวาน ด้วยความศรัทธาและวิริยะดังปณิธานผู้เดินทางผ่าน จะได้จุดอัญชุลีกรย้อนจิตระลึกถึงคุณแห่งองค์พระบรมศาสดา ผู้ล่วงผ่านทวารวิหารจะได้สดับธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงศีลาจาวัตร และการเบื้องหน้าจะเริดร้างโรยราด้วยอนิจจัง หากพระพุทธอุเทสิกเจดีย์แห่งนี้ยังจะดำรงเป็นธงชัยจนกว่าสิ้นพุทธกาล ณ ที่แห่งนี้จะเป็นพุทธเขต เป็นที่ตั้งแห่งทวยเทพหมู่มนุษย์แม้ที่สุดถึงแดนบาดาล โดยอานุภาพแห่งพระชินสีห์ผู้มานมัสการขอพรจากมีปัญญาญาณผ่านพ้นภัยมารนิราชทุกโพยภัยนานา ขออาราธนาเทพเทวาทั้งหลาย อำนาจทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระวยทัต อันมีหน้าที่รักษาวัดวาอารามและเสนาสนะจงเสด็จเข้าปกปักอารักษ์ พิธีการ ตามวานฤกษ์ดีที่จะทำนิมิตประสิทธิ์เสาหลักค้ำจุนองค์พระปฏิมา และประสิทธิเครื่องมงคลวัตถุในพิธีการอันมงคลนี้ด้วยเถิด อันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนา พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี และเทวบารมี จงประสิทธิการแห่งงานสร้างพระพุทธไตรโลกนาถศาสดา จงราบรื่นสำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็ว ปราศจากอุปสรรคใดๆมากล้ำกลาย ในสุภฤกษ์มงคลสำคัญนี้เหล่าข้าพระพุทธเจ้าจึงได้น้อมนำเครื่องสักการะบูชา อันมีบายสีธูปเทียนทองของสังเวยขนมนมเนยต้องตามตำรา มาถวายเทพยดาที่มาประชุมอวยชัยในการนี้อย่างพร้อมพรั่ง ขอให้คุณพระองค์จงประสิทธิพระพรชัยให้เกิดนิมิตมงคลดลให้งานสำเร็จดังจิตหมายทุกประการ ขออำนาจแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพและเทวานุภาพ จงประสิทธิให้ผู้ที่มาร่วมพิธีการในงานนี้ทุกรูปทุกนาม จงเจริญในโภคทรัพย์โภคทรัพย์ ทิพยทรัพย์อริยทรัพย์ดังใจหมาย ให้พ้นจากอุปัทวะอันตรายนานาโรคาพยาธิหายสูญเพิ่มพูน ยศเกียรติประภาขจรขจายตลอดชั่วกาลนานเถิดพุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์เทวานังประสิทธิ์สิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเมสัพพะสิทธิภวันตุเตขอพระเทวาประสิทธิ์
ขอเพลงลงสงฆ์